จาคานุสติ ในที่นี้ท่านให้ระลึกถึงจาคะ การสละของตนเป็นอารมณ์ เพื่อให้จิตสงบนั่นเอง หากไม่มีสติมันก็ไม่เป็นภาวนา ต้องมีสติจึงจะเป็นภาวนา คือระลึกได้ในทานที่เราสละไปตั้งนานแล้ว เมื่อระลึกถึงก็เกิดความปลื้มปิติขึ้นมา ทำให้จิตสงบได้ อันนั้นแหละเป็นจาคานุสติ เราทำบุญทำทานการกุศลสิ่งใดมากหรือน้อยไม่เป็นปัญหา มันอยู่ที่อนุสติ อนุสติมีมาก มันก็สงบมาก อนุสติไม่มี หรือมีน้อย ก็สงบน้อย หรือไม่สงบเลย การที่จะให้มีสติระลึกได้นั้น มันยากอยู่เหมือนกัน ต้องอาศัยปัญญา ถ้าไม่เกิดปัญญา มันก็ไม่มีอนุสติ และก็ไม่ระลึกถึงด้วย มันต้องเสาะแสวงหาถึงเรื่องจาคะ การบริจาคของเราเช่น วัตถุทานสิ่งใดที่เราให้ทานไปแล้วนั้น อย่าเป็นเพียงแต่ว่าให้เฉยๆ ต้องคิดถึงคุณค่าประโยชน์ในวัตถุทานด้วยว่า วัตถุทานเราได้มาโดยชอบหรือไม่ เราหามาได้โดยง่ายหรือยาก โดยทั่วไปแล้ว การทำทานที่จะให้ได้รับผลโดยสมบูรณ์นั้น ต้องครบอาการสาม คือประกอบด้วย การมีศรัทธา มีวัตถุทานแต่ปฏิคาหกผู้รับทานนั้นขาดไป บางทีมีวัตถุทาน แต่ไม่มีเจตนาที่จะทำทาน มันก็ขาดไปเหมือนกัน ต้องมีวัตถุด้วย มีเจตนาด้วย แล้วก็มีผู้รับทานด้วย จึงจะถึงพร้อมอาการสาม แต่ว่าการที่จะมีผู้รับทานนั้น คนที่รับทานนั้น สมควรแก่ทานของเราหรือไม่ นั่นเป็นข้อสำคัญอีกเหมือนกัน อันหนึ่ง ท่านให้คิดถึงประโยชน์ของทานวัตถุที่เราสละไป เช่น สร้างกุฏิ วิหาร หรือศาลาที่เราสร้างขึ้นไว้เพียงไม่กี่บาท แต่ได้ใช้ประโยชน์นานมากมายตั้งหลายสิบปี ดังนั้น วัตถุที่เราทานไปจึงเป็นของมีค่ามาก หากเราจะไปซื้อวัตถุสิ่งใด เป็นอาหารการกินด้วยเงินร้อยบาท ไม่กี่วันก็หมดไป แต่เรามาจาคะให้เป็นวัตถุถาวร บุคคลอื่นๆอีกหลายคนก็มาพึ่งพาอาศัย ได้มาอยู่เย็นเป็นสุข นอกจากพระสงฆ์แล้วยังมีผู้ที่ทำความเพียรภาวนาฝึกฝนอบรมจิตใจจนได้ผลจิตสงบเยือกเย็นอันนี้อานิสงส์มากที่สุด หากคิดอย่างนี้พิจารณาอย่างนี้จึงค่อยเกิดปิติที่เรียกว่าอนุสติ คือมีสติระลึกได้นั่นเอง คราวนี้มาพูดถึงเรื่องจาคะด้านภาวนาดูบ้าง เมื่อพูดถึงด้านภาวนาจะเห็นว่าจาคะเป็นเรื่องของภาวนาโดยแท้เรียกว่าเป็นอนุสติภาวนาอย่างหนึ่ง ในขณะที่นั่งภาวนาเราจะเอาอะไรมาเป็นทานวัตถุนอกจากอารมณ์ที่เกิดจากใจเท่านั้นและการภาวนาก็ไม่ให้ส่งจิตออกไปภายนอกให้กำหนดจิตนิ่งแน่วอยู่ในที่เดียว เมื่ออารมณ์อันใดเกิดขึ้นมาที่ใจก็ให้สละจาคะออกไปเสียนี่แหละจึงจะเป็นจาคะอันแท้จริง ของที่เราจะจาคะมีมากมายเหลือเกินเช่นโลภโกรธหลงล้วนแต่เป็นสิ่งที่น่าจาคะทั้งนั้น จาคะหมายความว่าสละลองพิจารณาดูว่าจาคะตรงนั้นจะจาคะอะไรก็จาคะสิ่งที่มีอยู่ในใจของเรานั่นเอง ใจมันผูกพันในสิ่งใดสละให้ไปเป็นวัตถุสิ่งของก็ได้จะเป็นอารมณ์ต่างๆก็ได้ เช่นเรามาอยู่วัดคิดถึงบ้านมีความกังวลต่างๆก็ค่อยๆจาคะไปคิดถึงลูกหลานก็ค่อยๆจาคะไปความรักความชังความเกลียดความโกรธก็ค่อยๆจาคะไป จาคะไปทีละเล็กละน้อยมันก็ค่อยหมดไป บางคนอาจสงสัยว่าจาคะให้ใคร พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าคืนของเก่าไปแล้วก็ไม่มีอะไรอีกทุกสิ่งเป็นของเก่าทั้งหมดความโลภความโกรธความหลงความรักความชังเป็นของเก่าทั้งนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่วัตถุมันเป็นนามธรรมคราวนี้ใครเล่าจะเป็นผู้รับเอาก็นามธรรมนั่นแหละรับเอาไป บุคคลใดยังถือว่าเราว่าเขาอยู่บุคคลนั้นก็รับเอาไปครองไว้ในจิตของตน พระพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์สาวกของพระองค์ท่านสละทิ้งไว้ในโลกนี้แล้วเข้าสู่พระนิพพาน
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการพุทธวิถี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ค่ะในเช้าวันนี้นะคะก็เรียกว่าเรามีโอกาสอัน ยิ่งใหญ่สำคัญมากๆครั้งหนึ่งในชีวิตเหมือนกันค่ะที่เราจะได้เข้าใจหลักธรรมหัวใจธรรมะที่พระเจ้าทรงตรัสไว้เมื่อ สองพันหกร้อย ปีที่แล้วค่ะเรื่องของอริยมรรคเรื่องของเรื่องของอริยสัจสี่แล้วก็เรื่องของมรรคแปดว่าเราจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรและวันนี้เรามากราบนมัสการนะคะหลวงพ่อไพโรจน์อภิปุญโญค่ะซึ่งท่านเดินทางมาจากสำนักปฏิบัติธรรมป่าหิมพานต์นะคะที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเลยค่ะมากราบนมัสการท่านพร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะคือพระอาจารย์เคยให้
เจริญพรโยม
วิธีการในการปฏิบัติง่ายๆโดยการเริ่มต้นก่อนในการที่เราจะเจริญอริยมรรคได้มรรคมีองค์แปดได้เนี่ยพระอาจารย์บอกว่า จุดเริ่มต้นเราต้องรู้จักจาคานุสติที่อาจารย์สอนไปแล้วนะคะ
อือฮึ
จาคานุสติก็ต้องเริ่มต้นจากหัวใจสำคัญก็คือทานซึ่งพระอาจารย์เน้นย้ำด้วยว่าทานต้องเป็นทานที่บริสุทธิ์ขอขออาจารย์ทวนนิดนึงค่ะว่าทานบริสุทธิ์เป็นอย่างไรคะ
ทานบริสุทธิ์เนี่ย ถ้าเราย้อนหลังไปดูสมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายสมัยก่อน ที่
เจ้าค่ะ
ชาวไทยเราได้รับอานิสงส์ได้รับคุณสมบัติจาก มรดกตกทอดมาจากปู่ย่าตายายที่สั่งสอนให้พวกเรานั้น จะเห็นว่าตาม
ต่างจังหวัด
ตามต่างจังหวัดตามบ้านนอกเนี่ย
ค่ะ หนูก็คนบ้านนอกค่ะ
ท่านจะผูกกล้วยเอาไว้สักเครือสองเครือ
ค่ะหน้าบ้าน
หน้าบ้านตุ่มน้ำสะอาดสะอาด
ค่ะ
พร้อมกระบวยและมีจอกให้เพื่อให้คน
ให้ดื่มได้คนที่เดินสัญจรมาดื่ม
เดินทาง ดื่มได้
ทานได้น้ำฝน
แล้วก็จะใช่แล้วก็สั่งลูกหลานว่าให้คอยเติมน้ำคอยดูของอย่าให้บกพร่อง
ค่ะ อื
เพื่อให้คนที่เขาเดินผ่านมาผ่านไป
ม ที่ไม่รู้จักเลยไม่ได้เป็นญาติโกโหติกา
ไม่รู้จักเลย นั่นน่ะให้เขามีความสุขเขา
ให้เขาได้มีโอกาส
มีโอกาส
นี่คือเป็นการให้ทานอย่างบริสุทธิ์ใจ
ถูกต้อง
ไม่ได้หวังอะไรตอบแทน
อือฮึ
ไม่เหมือนยุคสมัยปัจจุบันคือเราจะให้อะไรใครเราก็ต้องหวังโอ้เดี๋ยวเขาจะทำอะไรตอบแทนอย่างน้อยก็ยังหวังว่าเขาจะรู้สึกดีๆกลับมา
อืม
ใช่ไหมคะแต่ว่านี่คือเราก็ยังไม่เห็นเลยใครจะมากินใครจะมาดื่ม
ใช่ ไม่รู้คนไหนด้วยซ้ำไป
ค่ะแต่เราอยากจะให้นี่คือ
ให้เราจะ
นี่คืออารมณ์ของจาคานุสติ
นี่คืออารมณ์ของจาคาที่อยู่ใน ส่วนเบื้องลึกในจิตใจของชาวไทยเราตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ
เหมือนกับสละออกโดยที่ไม่ได้ยึดติดอะไรแล้วก็มีความสุขกับการ
ถูกต้อง กัน
สละออก
ถูกต้อง
การให้นั้นนี่คืออารมณ์จาคานุสติพระอาจารย์บอกว่าจะเดินอารมณ์ให้รู้จักมรรคแปดเนี่ยก็คือต้องมีจาคานุสติบวกอานาปานสติ อานาปานสติก็คือการดูลมหายใจ ใช่ไหมคะในระหว่างที่หายใจเข้า
เราก็น้อมถึงความสุขที่เราให้อย่างบริสุทธิ์เนี่ย
ค่ะ
น้อมตามไปกับลมหายใจเข้า
ค่ะ
ความสุขนั้นก็จะแผ่ซ่านไปในร่างกายเรา
อืม
ตรงที่เรามีความสุขสุขที่ความสุขที่แผ่ซ่านไปร่างกายเนี่ยตามลมหายใจเข้าเนี่ยมันจะดูดดื่มในใจเรา
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็พระอาจารย์บอกว่าเวลาเราหายใจเข้าเนี่ยถ้าเราเดินเรื่อยๆมรรคก็เกิดแล้ว
ก็แค่อารมณ์ตรงนี้ถามว่ามรรคมรรคก็คือตัว สมมุติที่เรา เรียกขึ้นมา
ใช่เป็นสมมติบัญญัติ
แต่ สมมติบัญญัติแต่ความเป็นจริงแล้วคืออารมณ์รวมๆขณะที่เราเอาจาคานุสติตามลมหายใจเข้าเข้าไปนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
อารมณ์ที่ดูดดื่มนะเห็นไหมล่ะตรงเนี้ย เราเป็นการที่ทำความเพียรชอบ
ค่ะ
เลี้ยงชีพชอบ
ค่ะ
ทำการงานชอบ
ค่ะ
เจรจาชอบเพราะไม่มีอารมณ์ที่จะโกหกใครหรอกอารมณ์ขนาดนี้นี่ก็มรรคสี่องค์
ใช่ค่ะ ก็มีสี่แล้ว
มรรคสี่องค์เกิดขึ้นตรงนี้
เกิดแล้วตอนหายใจเข้า ถ้าเราเจริญด้วยจาคานุสติ
ฮะถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
และขณะที่ดูดดื่มด้วยสี่มรรคสี่องค์ที่เจริญอยู่ในใจเนี่ย สัมมาทิฏฐิก็เกิดแล้ว
ใช่ค่ะ
นะความเห็นชอบอยู่แน่นอน
ค่ะ
ดำริหรือความคิดก็ชอบด้วย
ใช่ค่ะ
นะก็เป็นหกแล้วนี่พูด
โอ้ตามมาอีกสอง
ตามมาอีกสอง
ขณะหายใจเข้าอย่างเดียวก็มาแล้วเกือบหกแล้วค่ะ
หกแล้ว หกแล้ว ดูดดื่มได้หกแล้ว
ค่ะ
ขณะนี้ที่ดูดดื่มแล้วพอลมหายใจเข้าจะสุดเราจะสัมผัสหัวใจเต้น
ตุบตุบตุบ
ตุบๆนั่นคือสัมมาสติ
ค่ะ อ๋อเห็นสติ
ถ้าคนไม่เห็นนั่นแหละคือสัมมาสติ
ค่ะ
คนทั่วๆไปที่จิตส่งออกมัวเตะๆอยู่ตามตลาดจิตที่
ก็ไม่เห็นใจตัวเอง
ฟุ้งซ่านอยู่นอกจะไม่เห็นใจตัวเองหรอก
ค่ะ
นี่แหละคือสติ
สัมมาสติก็มาเจ็ดแล้วมาอีกหนึ่งแล้ว
สัมมาสติ เองอ่ะแล้วเสร็จแล้วตอนจังหวะลมหายใจออกน้อมใจมาดูลมหายใจออกของตัวเอง
ค่ะ
ผ่านรูจมูกนั่นคือสัมมาสมาธิ
ครบกระบวนการเลย
นะนี่คือว่า
อริยมรรคแปดก็เกิดขึ้น
เกิดขึ้น
ค่ะ
เราก็ทำตรงนี้ให้ชำนาญ
บ่อย
บ่อยๆและการจะทำงานทำงานบ่อยๆเนี่ยอริยมรรคเนี่ย
ๆค่ะ
หลับไปตอนนอนหลับเนี่ยก่อนจะหลับ
ค่ะ
ให้ทำตรงเนี้ย
อื
กำหนดปิติหัวใจเต้นลงทำบ่อยๆทุกวันทุกวัน
ม ให้ชำนาญ
ใช่ชำนาญ
ค่ะ
หลับไปกับมรรคแปด
อื
ความฝันก็จะฝันดีตลอด
ม เริ่มเริ่มอาจจะแบบว่าคิดตามก็ได้แต่พอสักหน่อยมันไม่ต้องคิดละมันเป็นของมันไปเอง
นะ ถูกต้อง
แต่สิ่งสำคัญที่สุดอย่าลืมว่าต้องเป็นจาคานุสติ
ถูกต้อง
คือหัวใจสำคัญอาจารย์บอกหัวใจสำคัญคือต้องเป็นจาคานุสติเพราะฉะนั้น
ถูก
โยมก็เห็นภาพง่ายๆว่าถ้าเราเดินอย่างนี้บ่อยๆเนี่ย มรรคแปดก็เกิดขึ้นทุกลมหายใจ
ถูกต้อง
ถ้าเรามีสติอยู่กับลมหายใจแล้วก็มีอารมณ์จาคานุสติอยู่
ตกลง ขอขอแทรกนิดหนึ่งก็คือมรรคแปดก็คือเป็นกระบวนการของ
ค่ะ
อานาปานสติ
ค่ะ
ที่ที่มีจาคาแนบเข้ามาเป็น
ค่ะ
ปิติตามลมหายใจเข้าหัวใจเต้นลมหายใจออกเห็นไหมมันไล่
ปิติตามลมหายใจเข้า
แล้วรู้สึกเต้นลมหายใจออก
หัวใจเต้น ลมหายใจออกอ่านี่เป็นพอจากแปดเนี่ยย่อให้เห็นสั้นๆ
นะ
คือการกิริยาที่ทำเนี่ยก็คือ
อืม
การที่เรามีจาคานุสติเนี่ยคือการเกิดปิติใช่ไหมคะ
ฮะใช่ตามลมเข้า
ตามลมเข้าเห็นหัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
จะเต้น ลมหายใจออก
ลมหายใจออก
เนี่ยทำกระบวนการนี้ไปเรื่อยๆให้ชำนาญ
ปิติเห็นหัวใจเต้นอ่ะปิติตามลมหายใจเข้าเห็นหัวใจเต้น
ลมหายใจจะออก
ลมหายใจออกสี่ขั้นตอนนี้เราทำบ่อยๆก็เป็นการเจริญมรรคอยู่ตลอดเวลา
นี่คือมรรคแปด
ค่ะ ก็คือพระอาจารย์บอกว่าเราทำอย่างนี้บ่อยๆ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 เข้าเนี่ยเราก็จะเห็นมรรคแปดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วหัวใจสำคัญพระอาจารย์บอกว่ามีอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องทำมากๆในขณะที่เราเจริญมรรคแปดนี้ด้วย อาจารย์
ก็คือการเดินจงกรม
โอ้นั่นน่ะสิหลายๆพระอาจารย์หลายๆรูปเน้นมากเลยว่าการเดินจงกรมจะช่วยให้ให้การปฏิบัติเจริญก้าวหน้าเพราะอะไรเจ้าคะ
เพราะการเดินจงกรมเนี่ยมันจะทำให้เลือดลมต่างๆในร่างกาย ทีนี้เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนเดินจงกรมเนี่ยมีสองลักษณะ
เจ้าค่ะ
อ่าอันแรกๆคือเดินเดินช้าๆเพื่อเพื่อให้จิตเกิดสมาธิ
อืม สมาธิ
อันนั้นเขาเรียกว่าเดินสมาธิ
เดินสมาธิค่ะ
เอออันนั้นอ่าคือระดับเบื้องต้น
ค่ะ
แต่หลังจากที่เราทำจนชำนาญและจิตเริ่มเป็นสมาธิไม่ค่อยวอกแวกแล้ว
ค่ะ
การเดินจงกรมต่อไปนี้เราจะเดินเพื่อให้เจริญมรรคแปด
อ
คือเดินออกกำลังกายเหมือนกับธรรมชาติธรรมดาที่เราเดินเหิน
ืม แต่มีสติอยู่ตลอดเวลากับการเดิน
ออก มีสติอยู่ที่ลมหายใจออก
อืมลมหายใจออกด้วย
เห็นไหมมี มีสติอยู่ที่ลม
มีสติอยู่ที่ลมหายใจออกเวลาเดิน
ลมหายใจ
ทำไมถึงต้องอยู่ที่ลมหายใจออกเจ้าคะ
ตรงนี้เนี่ยก็เราลองดูนะ ถ้าหากว่า เราอยากได้นู่นอยากได้นี่ ลมหายใจเข้าหรือออก
อืม
อยากได้นู่นอยากได้นี่
อันนี้คิดไม่ทันเลยเจ้าค่ะ
อ้าวก็ลองดูสิอยากกินไอ้นู่นอยากได้ไอ้นี่
ค่ะ
ลมหายใจเข้าหรือออก
ตอนอยาก รู้แต่ว่าถ้าไม่ได้อะต้องถอนหายใจแน่
<laughs> มันจะเป็นลมเข้า
ๆค่ะ
แต่ถ้าใจมีจาคาจะบริจาคอย่างเดียว
อ๋อออกให้อืมเข้าใจแล้วเวลาเราอยากได้เราเอาเข้าเราเข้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 า
อืม อืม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 
แต่ถ้าเวลาเราอยากจะให้เราจะเอาออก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 
อืมเวลาให้มันจะออก
อืม
งั้นการเดินก็คือตอนที่ขณะเดินออกกำลังเนี่ยเราก็จะดูลมออกแต่ลมเข้ามีเราไม่ได้ไปต่อต้านเขา
เจ้าค่ะ ค่ะ
ลมเข้าก็ต้องให้เขาเข้าแต่เราไม่ใส่ใจเราจะไปดูลมออก
ค่ะ อื
ลมหายใจออก
ม แล้วเดินจงกรมอย่างน้อยเนี่ยถ้าจะประกอบกับการปฏิบัติควรจะเดินวันละกี่กี่นาทีเจ้าคะ
เอ่อได้มากที่สุดยิ่งดีอย่างพระปฏิบัตินี่อย่างน้อยก็สามชั่วโมงอยู่
อย่างนี้เวลาเราไม่มีถ้าสมมติเราไม่มีเวลาจริงๆเวลาเราเดินไปออฟฟิศแทนที่จะขึ้นลิฟต์เราเดินบันไดอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
แล้วก็ก็หลายหลายคนก็ใช้วิธีนั้น
คือแทนที่จะขึ้นลิฟต์ก็เดินบันไดไปเรื่อยๆอาจจะเสียเวลาสักนิดนึงสักห้านาทีเลย
เดินมัน เดินบันไดขึ้นไปเรื่อยๆแต่เขาก็ได้มรรค
อ๋อถ้าทำเป็น
นะฮะเราเป็น
ก็คือในระหว่างเดินก็ต้องมีจาคานุสติด้วย
นะฮะก็
แล้วก็ดูลมหายใจออก
คือคือคือตอนดูลมหายใจออกจาคามันมาด้วยกัน
อืมเพราะเราเดินเป็นประจำ
เพราะ เพราะเราเดินให้เป็นลมออก
ค่ะ
นั้นมันก็เลยไม่ยึดอะไรก็เป็นจาคาอยู่แล้ว
อืมเดินแล้วดูลมหายใจออก เดินแล้วเดินดูลมหายใจออกแล้วขณะเดินต้องต้องสังเกตเท้าด้วยไหมเจ้าคะ
ไม่ต้อง
แค่เดินธรรมดา
เดินก็เดินธรรมดาดูลม
และดูแค่เน้นเน้นสังเกตลมหายใจออกของเรา
ใช่
ต้องภาวนาอะไรข้างในด้วยไหมเจ้าคะ
ไม่ต้องเลยดูลมออก
ดูแค่ลมหายใจออก
ผ่านรูจมูกดูแค่นั้นเนี่ย
ถ้าถ้าเกิดเดินเดินแล้วเผลอไปคิดอย่างอื่นแล้วเจ้าคะ
ก็จะขาดสติ
<laughs> ก็ต้องรีบกลับเข้ามาดูลมหายใจออก
ใช่
เดินให้ไปเรื่อยๆ
เดินไปเรื่อย
มันเป็นการเติมพละเหรอเจ้าคะ
มันก็เป็นการ เติมตัวจาคาง
อ๋อ
เพราะเดินดูลมออกอะเพราะมันถ้าไม่ถ้ามันออกลมไม่ออกนี่แสดงว่าใจมันจะไม่ให้อะไรแล้ว
อืมมันจะเก็บไว้อย่างเดียว
ใช่แต่ถ้ามองอะไรแล้วมันก็ลมออกตลอดนั่นคือใจมันให้หมดอะ
อื ม เจ้าค่ะ
โดยเฉพาะคำว่าให้ในที่นี้รวมถึงให้คำอวยพรก็ได้
อื
เธอจงเป็นสุขเป็นสุขเนี่ยลมก็ออกแล้ว
ม ให้เธอจงเป็นสุขเป็นสุขจริงๆนะคะ
ใช่มันให้จากใจจริง
ค่ะพระอาจารย์คะแล้วพระอาจารย์บอกว่าในกระบวนการเหล่านี้เนี่ยเราสามารถเอาเสี้ยนออกจากใจได้ด้วย
ก็
ต้องทำยังไงเจ้าคะ
ก็ วิธีทำตรงนี้เนี่ยหลังจากที่เราเจริญมรรคจน มีความแข็งแกร่งพอสมควรแล้ว
เจ้าค่ะ
ตอนนี้เราก็มาดูที่มาใช้ตัวสติปัญญาพิจารณาธรรมดาก่อน
เจ้าค่ะ
ก็ในชีวิตที่เราทำงานทำการ อยู่ในสังคมเนี่ย มีการกระทบกระทั่งกัน
โอ้มีทุกวันค่ะ
เออเลื่อยขาเก้าอี้ก็มีแกล้งใส่ร้ายก็มี
ค่ะ อิจฉากันก็มีค่ะด่ากันก็มี
เออ ลองมีสองขั้นนี่ฟาดกันหัวปักหัวปั๊มเลย
<laughs> เจ้าค่ะ
ถามว่าเขาเหล่านั้น ทำกับเราเจตนาไหม
เจตนาก็มีไม่เจตนาก็มี
อืม
อืม
ถ้าสมมุติเราอยู่ณที่นี้เนี่ย
ค่ะ
เราไปประกาศอยู่ตรงทางด่วนดูซิว่า ใครเข้ามาถึงนี่ก่อน เราจะให้ทองคำสักร้อยกิโล
โอ้โห ถ้าใครได้ยินก็มาทั้งประเทศเลยค่ะแค่กิโลเดียวก็เอาแล้วค่ะ <laughs> ไม่ต้องร้อยค่ะ
แต่นี้ระหว่างที่เขามาเนี่ยเขาเบียดเสียดกันเหยียบกันตายไม่รู้กี่ศพ
อืม
จะถามว่าเขาเจตนาฆ่ากันตายไหมล่ะ
โอ้ตอนนั้นเขาคงไม่เจตนาค่ะเขาอยากจะได้ทองอย่างเดียวค่ะ
ใช่ ฉันใดก็ฉันนั้น เรื่องที่เกิดบาดหมางเป็นเสี้ยนตำใจเราในอดีตที่ผ่านมา
ค่ะ
มันก็เกิดคล้ายๆกรณีอย่างนี้แหละ
อื
ก็ที่เขาเบียดหรือแกล้งใส่ร้ายเราเลื่อยขาเก้าอี้ก็
ม เลื่อยขาเก้าอี้เรา
ก็เพราะแย่งชิงตำแหน่งมั่ง แย่งชิงสองขั้นมั่ง
ยังถึง อยากได้
อยากได้หน้า
ลาภยศสรรเสริญ
ถูกต้องโลกธรรม
โลกธรรม
ทั้งนั้นแหละ
อืม
เห็นไหมล่ะ
แล้วเราเป็นผลกระทบ
เรา เออแล้วเราก็เคยเป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกับเขาแหละ
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ว่ากันแหละ
อืม
ใช่ไหมล่ะตอนที่ อารมณ์อันนี้เกิดขึ้นกับเรา
ค่ะ
ถามว่า เรารู้ตัวไหมนะ
แย่งชิงเนาะเราอยากได้
อืม
เราไม่ได้อยากจะอาจอาจจะไม่ได้เจตนาจะทำร้ายเขาแต่เราทำเพื่อให้ได้โลกธรรมที่เราต้องการ
ใช่ ให้ได้สิ่งที่เรา ถูกต้อง
โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่น
อืม
เจ้าค่ะ
นะตรงนี้อารมณ์ที่เกิดขึ้นในถามว่าเรามีสติหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
นะเช่นเดียวกันเขาเหล่านั้นก็ขาดสติ เมื่อคนขาดสติก็เหมือนคนป่วยคนไข้อะ
อืม เจ้าค่ะ
ป่วยขณะนั้นก็ถือว่าป่วย ขาดสติขณะนั้นก็ถือว่าขาดสติ
อืม เจ้าค่ะ
นั้นคนป่วยคนไข้คนขาดสติกระทบกระทั่งเราเราถือโทษไหมล่ะ
ไม่เจ้าค่ะคนไม่สบาย
อ่า ก็เช่นเดียวกัน เราก็ตรงนั้น
ถ้าเราเข้าใจตรงจุดนี้เราก็จะให้อภัย
เออใช่เมื่อเราให้อภัยแต่นี้นั่นคือการให้อภัยตรงนี้
อืม
เราสรุปด้วยจินตามยปัญญา
คิดเอา
คิดเอา
เราคิดตามขบวนการอ๋อ
เหตุและผล
ถ้าเขาทำอย่างนี้กับเราเขาเราก็เคยเป็นอย่างนั้น
อืม
แต่ไม่ได้เพราะว่าเราอยากจะกลั่นแกล้งแต่เพราะว่าเราต้องการโลภโกรธหลงเราเราต้องการโลกธรรมแปดเราอยากต้องการลาภยศสรรเสริญ
อืม
เราเข้าใจว่าเขาเป็นคนป่วยเราก็จะเออเห็นใจและให้อภัยได้
อืม ให้อภัยได้
แต่ต้องคิดเอาทั้งหมดเลย
แต่คิดเอาทั้งหมดเมื่อเมื่อเมื่อยังคิดเอาอยู่
ค่ะ
มันก็ยังไม่หลุดไอ้เสี้ยนหนามที่ตำใจเราที่ถูกกระทำมา
อ่ามันยังอยู่ในใจเราอยู่
นั้นเราก็มาเข้ากระบวนการ
ขบวนการ
ในกระบวนการนี้ก็คือเราก็ หยิบเอาเรื่องที่คาใจมาสักเรื่องหนึ่ง
เป็นกรณีกรณีไปเอามาพิจารณา
กรณีไป พิจารณาว่า
ขณะที่เรากำลังปฏิบัติคือดูจาคานุสติบวกกับอานาปานสติ
ก่อนจะไปตรงนั้นเราหยิบมาก่อนก็ได้
เอามาคิดก่อน
เราคิดก่อน
อ่าเป็นจินตามยปัญญาก่อน
เนี่ยไอ้คาใจ ใจไอ้ที่คาใจคาใจ
แหมฉันฉันคาใจเหลือเกินนะ
อืม
<laughs> ที่ที่ที่แกมาแย่งงานฉันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออ ก็ดูที่ว่าอ๋อก็ดูแล้วเออเข้าใจแกละ
อืม
แกไม่ได้เจตนา
อืม
แกป่วย
แล้วถ้าอย่างแบบมาแย่งสามีฉันอย่างนี้ล่ะคะพระอาจารย์
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อเขาก็ต้องการ
ก็เขาอยากได้เขาก็ต้องการก็เขาต้องการเพื่อความอยู่รอด
เขาติด ค่ะ
ทั้งนั้นแหละ
อืม ค่ะ
ก็นั้น
เขาป่วย
เขาป่วยแต่แต่ขณะเราก็พยายามอย่าให้สามีเราป่วยมันจะได้ไม่ถูกแย่งก็คือกันแต่ไม่ได้ไม่ได้ไปคาใจ
อืม อืม อ๋อต้องแยกเป็นเรื่องๆ
ใช่
คืออย่าไปปรุงมั่วรวมกันหมด
ถ้ามั่วเลยมันแยกไม่ออก
ใช่สามีก็เรื่องหนึ่งเราก็ต้องมีหน้าที่กับสามีหน้าที่ของเราส่วนคนที่มาเกี่ยวข้องก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม ใช่ ถูกต้อง
เราจะให้อภัยเขาได้ยังไงแล้วเราจะให้อภัยสามีได้ยังไง
อืม
แล้วเราจะจัดการชีวิตครอบครัวได้อย่างไร
ป้องกัน ได้อย่างไรก็แยกกันไปทีนั้น
อ่าเราจะได้มีสติแก้ไขเป็นเรื่องๆ
ใช่
บางคนเอาสับรวมเลยเป็นเกาเหลาไปเลยนะคะก็
ก็ ก็แยกไม่ได้
ก็ก็เลยมีปัญหาอีลุงตุงนางเอาเรื่องนี้มาผสมเรื่องนี้เอาอารมณ์นี้ไปตีกับอารมณ์นั้น
ถูกต้อง
มันก็เลยไม่จบเป็นห่วงโซ่ไปเลย
นะฮะก็เลย เหมือนกับ ปมต่างๆในในกลุ่มได้ที่มันพันกันยุ่งเหยิง
เจ้าค่ะ
ถ้าโยมจะแก้ทั้งหมดแก้ได้ไหม
โอ้ลำบากมาก
เราต้องแก้ทีละปม
แก้ทีละเปาะทีละเปาะทีละเปาะ
ถูกต้องเช่นเดียวกัน
โอ้วันนี้เห็นภาพเลยเจ้าค่ะแต่ว่าเชื่อว่าในการปฏิบัติเนี่ยมันคงจะเจริญได้สูงขึ้นและจะได้ความ เข้าใจว่าจะถึงอริยสัจได้อย่างไรและเราจะละสัญญาได้อย่างไรแต่เวลาหมดลงค่ะพระอาจารย์
อ้าว
เดี๋ยวคราวหน้าขอโอกาสพระอาจารย์อีกนะคะวันนี้ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณพระอาจารย์ไพโรจน์มากเลยเจ้าค่ะที่มาให้ความรู้ค่ะ
เจริญพรโยม
ค่ะคุณผู้ชมคะคิดว่าคุณผู้ชมคงจะได้ข้อคิดหลักคิดนะคะบางทีเรา ถามตัวเองว่า เอ๊ะ ฉันอยากปฏิบัติแต่ฉันไม่มีเวลาไปวัด ฉันจะทำยังไง วันนี้พระอาจารย์ค่ะ ให้ธรรมทานค่ะ ให้ธรรมะเป็นทาน วิธีการปฏิบัติที่เราอยู่ตรงไหนก็ทำได้นะคะ หัวใจสำคัญเลยก็คือดูลมหายใจค่ะ แต่อย่าลืมบวกกับอารมณ์จาคานุสติ คืออารมณ์ของการให้อย่างบริสุทธิ์ ไม่ว่าจะให้อะไรนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดคุณคิดไม่ออกก็คิดง่ายๆ ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่ การที่เราอยากให้ลูกเราได้ดี เราให้สิ่งดีๆ ให้ความรู้กับลูกเนี่ย ก็เป็นการให้ที่ดีแล้ว อารมณ์แบบนั้นนะคะ แล้วก็ดูลมหายใจไปด้วยนะคะ ทุกๆวันขณะทำงานเดินเดินเยอะๆค่ะ แล้วก็ดูลมหายใจออกไปด้วย นี่เป็นการปฏิบัติเรียบร้อยแล้วในชีวิตประจำวัน ลองทำดูค่ะ แล้วจะจะได้อะไรบ้างเนี่ย คราวหน้ามาดูกันต่อค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ